ไป
สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กจะพามาชมเส้นทาง อันนี้ลำปางใช่ไหมป้าน้อย
ลำปาง
ลำปางเส้นทาง
สู่เชียงราย
ลำปางเราจะเข้าไปพะเยาแล้วนะคะ ทุกท่าน อันนี้ลำปางนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่านเส้นทางสวยงามนะคะ ลำปางลำปางจะไปพะเยาแล้วนะคะ ทุกท่าน พี่เล็กให้ดูเส้นทางนะคะ ว่าเส้นทางสวยงามเหมือนเมืองนอกไหม เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เหรอป้าน้อย สวิตเซอร์แลนด์เหรอ <laughs> สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยใช่ไหม
สวิสแลนด์เมืองไทย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะ ดูเส้นทางก่อนนะคะ ทุกท่าน มากับคุณป้านะคะ คุณป้าขับรถนะคะ ให้ดูเส้นทาง ลำปางพะเยาค่ะ
บอกเลยจะให้ดูเจ้าพ่อประตูผาเนาะ
เออ เจ้าพ่อประตูผาเนาะ มาสักการะนะคะ มาทีไรแวะทุกทีเลยเนาะ แวะทานข้าวนะคะ ดูเส้นทางสวยงามไหม ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เหมือนเมืองนอกนะเนี่ยเนาะ
ฝนลงเม็ดแล้วเนี่ย
ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ เอารถพยาบาล
อุบัติเหตุนั่น
อุบัติเหตุ เอ้าทำไมรถไปอยู่ใน
โอ้ย
รถคว่ำอยู่ในเขา อุ้ย
โอ้โห สงสารจังเลย
ทำไมตะแคงอยู่อย่างนั้นนะ
โอ้โห ปิกอัพ ใหม่ๆ สดๆ มั้งเนี่ย
เออนี่เนี่ยเพิ่ง้เกิดเหตุ
เอ ย
เพิ่งอุบัติเหตุนะ
สงสารจัง นี่นี่อีกคันหนึ่งเขากั้น
อ่ารถบอกกำลังมารถพยาบาลกำลังมาเนาะ
ไอ้นี่ทำไมวะ อยู่ข้างนี้
อืม ขับไวไป ขับไวแล้วหลุดโค้งเหรอป้าน้อย
หลุดโค้งหลุดโค้ง
หลุดโค้งเนาะ
อันตรายมากๆโค้งเนี่ย
ยับเลยนะคะทุกท่าน ยับเลย
สงสารจังเลย
ขับไวเนาะ หลุดโค้งเนาะ หรือหลับในป้าน้อย
ไม่รู้
อยู่คนละฝั่งนะคะทุกท่าน อยู่คนละทาง อยู่คนละฝั่ง ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นเขามีหมอกห้ามเวียนหัวนะ ห้ามใครเวียนหัวนะคะ พะเยาลำปาง เออ ลำปางพะเยา อันนี้ อันนี้ทางไปพะเยานะคะ เพิ่งเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
มันใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลย ตำรวจเพิ่งมาถึงใช่ไหม อืม ไม่รู้มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ ตะแคงเลยเนาะ ฝนก็ตกนะคะทุกท่าน ให้ชมเส้นทางนะคะทุกท่าน อันนี้เลนโน้นเขาปิด ปิดทำทางเนาะ ส่วนมาทางนี้นะคะ อืมเขาสวย เส้นทางสวยไหมสวยไหมทุกท่าน
โอ้ตรงนี้สวยว่ะ
ตรงนี้สวยเนาะ เลาะเขานะคะทุกท่าน สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย อันนี้สวยงาม ฝนก็ตกนะคะทุกท่าน
นี่ละ
ถึงใกล้จะถึงเจ้าพ่อประตู อ๋อ นี่นี่นี่ไอ้ชายจะมาซื้อยายาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ยาเมืองเนี่ย มาซื้อยาเมือง ยาบำรุงกำลัง ถ้ามานี่สั่งแกไว้ ขากลับจากแม่สายก็มาแวะเอา ยาเมือง ยาแผนโบราณ ศาลเจ้าพ่อประตูผา เดี๋ยวเราจะแวะดูซิว่ามีอะไรขายมั่งนะคะทุกท่าน หรือว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้วก็ไม่รู้เนาะ เนาะป้าน้อยเนาะ
ใช่
โค้ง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 ตรงนี้หรือเปล่าโค้งหักศอกน่ะ
ไอ้น้อง ที่จะถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงเจ้าพ่อประตูผาแล้วนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะว่ามีอะไรมั่งไม่มีใครแล้วมั้ง ไม่มีแม่ค้าไม่มี
เลี้ยวไม่ได้มั้งเนี่ย
เขาเก็บหมดแล้วป้าน้อยไม่มี ไม่มี
ไม่มีไม่ไปเลยนะ
ไม่มีไปเลยไปเลย ไม่มี แม่ค้ากลับบ้านหมดแล้วมันมืดแล้วมันฝนตกด้วยเนาะ
มันฝนตก ไม่มีใครสักคนสาธุ
เดินทางต่อนะคะทุกท่าน อ๋อไม่ได้บีบแต่
ไม่ได้บีบแต่
เออ บีบแต่
<laughs> อยู่ที่หลัง
เคารพ
เคารพค่ะ
เจ้าพ่อประตูผา
ลืมเลยมัวดูไหมคะ
ดูเลยเออดูแม่ค้าแล้วก็ พอดีแม่ค้าไม่มีเนาะอู้หินก้อนนี้มันทำไมเหลืออยู่ก้อนเดียวนะ
ห้ามยกเล่นนะน่ะ
อันนี้ก็ จะเข้างาวแล้วเนาะ เนาะปะน้อยเนาะใกล้จะเข้างาวยัง
ใช่อำเภอเข้าเขตอำเภองาว
เข้าเขตอำเภองาวแล้วนะคะทุกท่านอำเภองาว แล้วก็พะเยา แล้วก็เชียงรายนะคะ เดินทางกับพี่เล็กนะคะเราจะไปแม่สายกันนะคะพรุ่งนี้พี่เล็กจะพาทัวร์แม่สายนะคะทุกท่าน
รถมันเลี้ยว โอ้เล็กเนี่ย
อะไรเนาะ รถตกเขาเหรอ
เออ
ตกลงเขานู่นเหรอ
อุบัติเหตุอีกแล้ว ถ่ายดิ
รถติดนะคะทุกท่านรถตกเขานะคะ
ลายนะเล็ก
อันนี้ทางโค้งมันต้องระวังเนาะมันถนนลื่นเนาะป้าน้อยเนาะ ฝนตกด้วยนะคะ
ต้องระวังมาก ๆ เลยนะ
สองจุดแล้วเนาะเรามาเจอเนาะ
สอง
ตกเขานะคะ
ลายแล้ว ฝนตกพรำๆนี่อันตรายนะ
ฝนตกพรำๆอันตรายมากๆเลยแล้วขับไวอย่างคันเมื่อกี้นี่เห็นไหม แล้วอันนั้นมันทางลงใช่ไหมป้าน้อยป้าน้อย
คันนั้นเปล่าวะ นี่ทางลง
อันนี้ทาง ทางลงทางมาลงกรุงเทพเนาะ มาจากพะเยาเนาะ
รถคันที่อุบัติเหตุอะ
อืมมาจากพะเยาส่วนมากจะเป็นทางลงเนาะ มันไวไง ทางไวเออเขาขับไวแล้วก็บางคนไม่ชำนาญเส้นทางเนาะป้าน้อยเนาะ
ไม่ชำนาญแล้วก็ขับไว
ขับไว แล้วก็ไม่ชำนาญทางนะคะการพี่เล็กจะพาชมเส้นทางลำปางพะเยานะคะ แล้วก็จะเข้างาวแล้ว เข้างาวแล้วไม่ได้เข้างาวเด้อ ถึงทางแยก อันนั้นถ้ามาจากพะเยาเนาะถ้ามาจากพะเยาเลี้ยวซ้ายนู่นก็จะไปแพร่น่านใช่ไหม
แพร่น่าน
แพร่น่าน อันนี้พี่เล็กก็จะตรงไปนะคะก็จะเข้าพะเยาแล้วเนาะ อีกกิโลนะ
เข้าอำเภองาวแล้วก็
เข้าอำเภองาวแล้วก็เข้าพะเยา อันนั้นอันนั้นเขามาจากแพร่นะรถน้ำมันนะเนาะ ถ้ามาจากพะเยาทางนู้นนะคะเลี้ยวซ้ายก็จะไปแพร่น่าน ไปบ้านพี่พัดสอนเนาะ พี่เล็กก็จะตรงไปก็จะไป อำเภองาว ก็จะไปพะเยาขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย